คำเตือน วิดีโอนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม รู้เรื่องนะจ๊ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเนาะ จานต้น ในช่องประธานสายปั่น เราอยู่ในเว็บ UFA 888 Go ก่อนอื่นเลย ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ปะลุยกัน โอเค เราเข้ามากันในค่าย PG ละ วันนี้ตั้งใจจะมาจัด นี่นะ Lucky Neko แมวกวักเพื่อนรัก หรือบางคนจะอาจจะเรียกว่าเป็นลูกรักเลย เคยเป็นลูกรักของผมแป๊บนึงนะ ไอแมวกวักเนี่ย ตอนนี้อาจจะเป็นลูกชังไปหน่อย พกมา 97 ออเดอร์ไปก่อน bet 20 เนาะ 1,500 4 ตัว 10 หมุน ปะ ลุยเลย สาหร่าย J2 ดิ ได้คิวต่อ สวย J2 A ต่อ Y มา ไหลหน่อย สวย แต่แมวไม่มาว่ะ ยังไงวะเนี่ย แมวมาหน่อยดิ โอ้โห เงียบเลยแมว โอ้ ทีนี้มาซะเยอะเลย เอาจ่ายหน่อยครับ คูณ12แล้ว เฮ้ย ยังไง เงียบเลย เฮ้ย โอเค ช็อตนี้ 952 คิวมาดิ สวย ไหลไปก่อน สวย ช็อตนี้เท่าไหร่ วายมาด้วย อย่างแจ่มพัดไป 2,200ทำเป็นเล่นนะ 3,800 ได้เลิกแน่เว้ย หมายเดียว เฮ้ย ยังไง รอบสุดท้าย โอ้โห แม่งว่าวจนจบ 4,000 ครับผม ลูกรัก ยังเป็นลูกรักอยู่ 1,500 ได้มา 4 กำไร 2,500 รออะไรอะ เห็นดิ โอเค ใครชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอใหม่คลิปหน้า ไปดูกันว่าจะพาไปเล่นเกมอะไรอีกเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย